แม่วันนี้เล่นอะไรดี เล่น
มหานครโหดร้าย
ไม่เอา
รู้ไหมทำไมการอัดมันถึงดีขึ้น ผมมีตั้งผมมีที่ตั้งโทรศัพท์
พี่ไม่มี
ซึ่งตัดตัดตัดไปหาช่องท่านเทพศูนย์จุดท่านเทพจุดศูนย์
มันเตี้ยหน่อยนี่
ซึ่งเขายังไม่มี ที่ตั้งโทรศัพท์ เลยยัง
นี่พี่สร้างห้องละ
ฮะ หมดไปแล้วเหรอ
พี่ไม่กด
ไปยังไม่โหลดเลย
มันกดเอง
ไปใช้เวลาบินนานมาการโหลดครั้งหนึ่งอ่ะ จะโหลดได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยโหลดอยู่โหลดอยู่
อันนี้ก็ได้นี่หว่า
กลุ่ม สร้างกลุ่มอันนี้เข้าร่วมกลุ่ม
ไม่รู้พี่เข้าร่วม
ยังไม่มีกลุ่มอะไรเลย
กลุ่มอะไร
สร้างกลุ่มนั่นได้ดูดิเข้าเข้า เรื่องแผนที่ เคล็ดลับบลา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  กลุ่ม
ไหนพี่ พี่โอพี่อัน
ไทย ที
กลุ่มเหรอ
เนี่ยกลุ่มท่านเทพ
พี่สร้างกลุ่ม
สร้าง
สาธารณะ สู
คน
งสุด สุดส่วนตัว
ยังสร้างไปทำไมส่วนตัว ส่วนตัวไม่มีใครเข้าได้
พี่สร้าง
นี่กลุ่มของอะไรไม่รู้ คือโมมั่ง ไปไปเล่นไปเล่นเข้าไปก็ได้นะไม่มีใครมาหรอก
เข้ายัง
ไม่มีชื่อให้ดูเลย
แล้วมันก็เข้าเกมไง
ฮะ เจ้าตั้งไว้มันสักสิบคนอะทำอะไร ออกแล้วไม่อยู่กลุ่มแค่
เฮ้ยจะออกทำไม
โอ้เข้าได้ไหม โอ้ ฮะ เอ็งเลือกอะไรมา จริงๆเขาผมไปไหน ผมปรับ
มาปรับนี้เหรอ
ให้มันเต็มจอ
เต็มจอยังไง
เทคนิคผมมี ยังไม่โหลด
มีหนึ่งสองสาม เมาส์มันเรื่องช้าจังอะ
แมว แมว มาเล่นเร็วมาเล่น
แป๊บ พี่รู้สึกว่าห้องน้ำ
มันจะมีมันจะอาจจะมีบางบางจังหวะที่มันซูมนะมันจะมี
อ๋อ ทำไมแบบนี้มันกล้องช้าจังวะ
นี่เท้าแมวมัน บาย ครับผมไปครับ
ถ้าปรับสูงสุดเป็นไง
ครับอีกแล้วนะกดติดตามด้วยครับอีกแล้ว กดแล้วกดแล้ว ไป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  เป่าไป เฮ้ย กดเร็วจัง หนึ่งสองสามสี่ ไม่โหลดเลย ไม่โหลดแล้ว เฮ้ยลงไปได้เข้าไปดูได้ เฮ้ย คอมเร็วอ่ะ คอมค่อยมันช้า นี่คือสาเหตุที่ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ เล่นคอม หนีอะไรอ่ะ
หนีคนไง หนีพี่หนีอะไรได้ล่ะ
อีกคน
ตัวนี้ซ่อนไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้มีมีดเหรอ ไม่ใช่มีด อ๋ออะไรวะ
อ่ะน้องเกิด
ไม่ตาย
แป๊บนึง โอ้ย ประมาณนี้
อ๋อ
ไปไปไป ไม่ต้องเล่นยังไง
เออเนี่ย
ผมก็ทำยังได้ อันแรกมีปืนเนี่ยนะ อันแรกมีปืนให้ไม่ใช่เหรอ
ใช่มีปืนให้ อ้วน รับมาด้วย
มีกระสุน
มันนี้เลย
เก็บกระสุนยังไง กดอะไรอ่ะ เออไป
เสียงดังเกิน
ป้องกัน อู้ เออคือยังไงต้องไปตามจุดสีแดงนั่น วิ่งวิ่งวิ่ ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยก่อนพี่เห็นน้องเปล่า เฮ้ยนั่นน้อง
อ่ะน้องคาเนี่ยไปแล้ว
ยิงพี่ทำไม
เอ้าก็มันคือสีแดง
มันคือสีแดงไหน
อ่าคือสีแดง
ก็พี่เป็นเพื่อนน้องไงถึงถึงมันได้ได้นี้อ่ะ แล้วคนอื่นมันมีที่ไหนแบบนั้นอ่ะ
นั่นสิ ไปเถอะไปเถอะอย่ามาเถียงมัน ไปเถอะไปเถอะ คือไอ้กระสุนปืนนี้คือยังไงเนี่ย มีด้วย ไปสักกัน เอ้ยอะไรวะ มันค้นยังไงเนี่ย
กด F ไง
F กด F เก็บเหรอ
ใช่
F เก็บ ไม่รู้เลย เอา
พี่จำไว้เสมอเลย พี่ต้องช้าช้าศูนย์ก่อนยิง
โอ้กระสุนหมด
มันแหลกเหรอ
เปิดประตู เอา
มันก็มันก็ไม่ได้แหลกนี่นะ
ตาย
เห็นไหม ศูนย์ก็ศูนย์มันชาร์จ พอพอพอไม่ได้ชาร์จศูนย์ปุ๊บมันนี่ยิงไม่ได้
เออ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่ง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 
ทำไมจะอยู่ได้แว่นตา
เออ แล้ว กระสุนมีใครมาบอก
ว่าทำไมยิงยิงไม่ตาย
กด F ค้างเอาเพื่อเปลี่ยน เหลือว่า ไปไปไป ไปแล้วไปแล้ว แล้วไม่มี ฮะเขาเรียก
แป๊บนึง ฮะ
เขาเรียกกด N เมื่อกี้ต้องกดแล้วปิดปิดไฟ
เปิดปิดกล้องอะ
อ่านี่ไงได้ปืน
อ๋อปลดหมด Night Vision
กล่อง นี่กระสุนเนี่ย โอ้กระสุนไม่มี ฮะ ไม่ออกเลย
ไม่มีศัตรูเลย
ไม่เห็นเลย ไม่มีกระสุนเลยด้วยซ้ำ ต้องหากล่องอะไรสักอย่างนี่นี่นี่ อู้
ฮะ มีหมด
อ้า พ่อ กระสุนถูกมากเลยอ่ะ มันกดอะไรเก็บของ ไม่รู้มันกดอะไรเก็บของ เพราะเปล่า ของคนเสร็จแล้ว
มันแข็งมันเหล็กเลยเหรอ
อืม
ยังไม่อยู่นู่นเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ทำไมเดินไป
เองคนเรานี้โอ้ยมีกระสุนแล้วคุณเลย
ทำไมเดินไปไกลจังเลย ทำไมน้องเดินไปไกลจังเลย
เอ เค เอ็ม
น้องมาหาพี่ดิ พี่ไม่อยากไปหาน้องหรอ
อยู่ไหนอะเขาอยู่ไหน
น้องหาสี
เนี่ย
สี น้องหาจุดดิ
หาอยู่นี่ ไม่เจอเลยครับนี่ ฟังขออีกด้วย ฉันต้องเก็บอะไรเพื่อเปลี่ยน ไม่ก็สิ่งที่ แมว มันคือเพลงอะไร ก็ไม่รู้ ไม่เจอคน ตาย
กด F ก็คลิกซ้ายค้าง
คนแอบคนเนียน เปลี่ยนกระเป๋าไฟ
กดแล้วก็เหรอ กด F ค้างก็กด L อะไรกดคลิกเหรอ
ดี มาแล้ว
มันมีพี่เจอคนเหรอ
น้อง
ไม่พี่เจออีกคน
ยังหมดด้วย ไอ้ปืนเดียวกันไหมนี่หว่า
พี่ช้าศูนย์เลย
ไม่ใช่เด็กปืนสอง น้องมีปืนเดียวน้องเก็บไปตั้งนาน
ไม่ดูหลัง
เอือก
เดี๋ยวพี่ดูนะ ไป ย่อ
อุ้ยมามา
นี่
คนคน
มันไม่เห็นตัวเรา
น้องเห็น อยู่หลังกำแพงนี่แหละ ใช่เหรอหายไปไหน เมื่อกี้เห็นชัดเจนเลยอะ โอ้ยพี่หมดเหรอ หมด โอ้ พี่มีทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ย
ไม่เราบอกพี่บอกเรา
อะ โดนอะไร น้องไทยน้องโดนคาศพเลย อันนี้เขาเกิดใกล้กัน พี่ถืออยู่เดี๋ยวน้องวิ่งไปหา ไม่มีเลยเหรอกระเป๋า
ชิปเหรอไม่ใช่ L A คืออะไรวะ
ไฟ อันนี้ทางตันใช่ไหม อ๋อ
กด S กับกดอะไรวะ
มามามาไม่รู้บอกเกมนี้เลย อ้าผมขอโทษผมขอโทษอ่าไม่น่าเลย น้องตายอ่ะไม่มีปืนอ่ะ
กับกดอะไร L L A T
ไม่มีปืนเลยอ่ะ ยังไงอ่ะ
L A L A เอ้ย ไม่ใช่ L A ก็คือ L E
ไม่เกี่ยวเลยอ๋อ อ๋ออ๋อ เฮ้ยเร็วทางไทย เอ พี ห้า นี่คืออะไรนี่คืออะไรเวลิ่งมันเนี่ยอย่ารู้
เออ L E กด L E E
อุ้ยอะไร
ไปฆ่าพี่
กดค้างเปลี่ยนทีไม่โง่
ปืนพี่ปืนอะไรวะเนี่ย
น้องไม่โง่
นี่
อ๋อลูกสองไม่เคยเจออยู่ ไม่ใช้ด้วย กระสุนมีโหลดช้ามั้ย น้องโดนยิงหัว
มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาพี่ก็ได้
ไปไปไป
อุ้ยโทษ
อาเน่
หัวยิง
น้องอุตส่าห์ไม่ยิง โอ้
อะไรนะพี่ขอโทษ
มาใกล้ๆ คนอุตส่าห์ไม่ยิง ลองวิ่งปะลองวิ่งไปหาอีกไม่ยิงยิงเท้าเตะ โอ้ คนเลวอ่ะ เอาของของก่อยขึ้นมาเลย ก่อยวิ่งตามมาแล้วหยุดใจยิง
เดี๋ยวน้องน้องห้ามยิงพี่เลยไม่งั้นพี่ยิงกลับนะ
น้องคนตกเกมไม่ได้ ยิงเราไปแล้วอ่ะ
ใช่ฉากขาไปแล้ว
โอ้
ยิงข้าดิข้ายิงลึกซองนะ
นี่ไงกล้องกล้อง ปะเขา
ไม่ป้องกันพี่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปไอ้นี่ก่อน
จะป้องกันยังไงนะไม่มีปืนอะไรเลย
ไม่ปืนที่ไหนน้องมี
เอ๊ะต้องการอะไรอ่ะ
น้องน้องมีปืนพบไม่ใช่เหรอ
มี แต่กล่องนี้มีปืนอยู่ ปืนทีอะไรไม่รู้
มีกล้องไม่ใช่เหรอ
เนี่ยทำไมน้องเก็บปืนไม่ได้เนี่ยกด
นี่
F กด อัพไปเจ็ด
กล้องถ่ายรูปอ๋อไม่มี กล้องสโคป
โอ้ยต้องการเก็บปืน กด L E เปลี่ยน T
มีแค่นี้แหละ
L E คืออะไรอ่ะ อย่ายิงเหรอ
ไม่ยิงน้องหรอก
อันนี้มันต้องปล้นทั้งหมดคือยังไง
ปล้นทั้งหมดคือยังไงก็ไม่รู้ คือปล้นทั้งหมดอ่ะมันต้องกด L E คือ L E คืออะไรไม่รู้
คือกด
L คือ A I เปล่า L E พี่ก็
L E L E ปล้นทั้งหมด
ข้างหลังพี่
น้องไม่มี น้องมีแค่ปืนพก
เลยน้องก็ยิงดี
น้องมีโหดอยู่ ตายเลย ปล้นไม่เป็น ต้องหาวิธีการปล้นอยู่ไปเลย
น้องกด F ดิ
กดเอ็มมันไม่ขึ้น
มันขึ้น
มันไม่เข้า
ไม่ขึ้นก็ว่าแล้ว
ไม่เข้าให้น้องไง มันจะเก็บปืนเข้ากระเป๋าไม่เข้า
มันกด F เฮ้ย อันนี้ของดี L E ไม่ใช่ L R ไม่ใช่ L L G ไม่ใช่ L E
นั่งเลยเป็น
เก็บของจนหมดเลย นี่ก็ไม่มี เอ้ยอย่า ชิป คือ ทุกคน L E มันคืออะไร
นั่นน่ะสิ L E คืออะไร คลิปเหรอ เรากดคลิปมันนี่นี่ลงเราเลย
ไม่ ไม่ใช่ L E ไม่ใช่ชิป
เดี๋ยวปล่อยไปห้า ในนี้ไม่มีคนสักคน ไม่มีสักคน ฮ่าฮ่าฮ่า ยิงไปห้าร้อยนัด
เสียงอะไร
อู้คอยยังไม่ค่อยก็ได้ลูกซองฟรี มีลูกซองหน้าซะด้วย ก็พูด ยิงสร้างให้ก่อน
เลเลเลรอ
มีของโบมีด้วย
นี่เปล่า
อ้าร้อยไฟตาย ไฟมันเกิดที่ไหนเนี่ย ไฟมันเกิดอยู่ตรงรางรถไฟนั่นน่ะ อ้าอย่าทำค่อย ค่อยเจ็บ เจ้าอยู่ไหน โอ้ ไอ้ ไอ้ มีถึงสองเลยแล้วกัน เอาเอาดิเอาดิ โอ้ยฉันโดนบัฟแน่ๆ F ครั้งสี่ F ครั้งอะไร ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เขาไปซ่อนก่อนเขาไปซ่อนก่อน
ต้องมีสักคนเลยแถวเนี้ย ลูกไม่หมดตาย อืม มันไม่เกี่ยวอะไรกับเขา ที่นี่ไม่มีกระเป๋าเลยใช่ไหมนี่ หายาก
แล้วหมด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 แล้ว
F ค้าง L E ค้าง F L E ค้าง F เฮ้ยคันนี้
หืม อะไร
เรือล่ะ ไม่ถึงเลย
ใครมาต่อสู้กันแถวนี้
อ้าวที่ไหน F F คอยเลย ทุกคน นี่ทำไมไม่รู้สึก เล่นนะ นี่กดอะไร
เอาเลย
คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ว่าพี่ได้เมื่อกี้ คืออะไร F T กดกด F L B กด L P L P คืออะไร มีชื่อการที่อยู่ F L E F L E โอ้โห เออ F อย่างเดียวคอยคอยกด F อย่างเดียว เอาเลย อ่ากด F อย่างเดียวผ่านหมดเลย
หืม
กด F อย่างเดียวต้องผ่านเลย นะ อ่าไม่ใช้แผลด้วย โอเค เราไปทาง ดีนะ มีใครอยู่ไหมครับ
หืม มันใส่ไม่ได้
มันต้องมีสักคนหนึ่ง เชื่อดิ ถ้าไม่ใช่พี่แน่ ต้องมีสักคนหนึ่ง ผ่านไปแล้วห้านาทีจากสองทุ่ม มันดังเลย นั่นครับ ล็อกเยอะ มีใครมาเหรอ แปลกๆนี่มันจะมา ตาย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  ตายดี มีไฟดีจริงๆ เล่นมาหาน้องหน่อย
แป๊บนึง
น่าจะเห็นไฟแน่ รักษาไม่เป็นด้วย น้องเปล่าละ ตรงตามมาเกย์
เนี่ยเสียเสียเวลาทั้งชาติอะแบบเก็บกล่องอะ เห็นไหม เก็บกล่องแล้วเป็นแบบนี้อะ
มีใครจำไว้หรือ
พี่เล่นแบบอื่นแล้วนะ
มา